สวัสดีค่ะชาว Socialcam วันนี้ เป็นวันศุกร์แห่งชาติเราจะ ออกไป ใช้ชีวิตโสดกันนะคะ อยากรู้ไหมว่าชีวิตโสดเขาทำกันยังไง พี่แป้งคะไหนลองบอกหน่อยสิคะว่าชีวิตโสดเขาทำกันยังไงคะ
เที่ยว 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 และเที่ยวเท่านั้น
เที่ยวเหรอคะ
ใช่ค่ะ
และกลับกี่โมงคะวันนี้
เช้าไม่กลัวไม่กลัวก็กลัวจะไม่เช้า
โอ้โห กูกลัวเลยค่ะ เช้าไม่กลัวค่ะ กลัวจะไม่เช้าด้วยโอ้โห มีหวังลากยาวแน่นอนนะคะยังไงเดี๋ยวคืนนี้เที่ยวเผื่อนะคะและ เดี๋ยว
อัปเดต
อัปเดตตอนร้านเลิกดีกว่า เดี๋ยววันนี้เราไป ไม่บอกหรอกเดี๋ยวโดนสะกดรอยตามเป็นโรคเที่ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าเราไปเที่ยวร้านไหนนะคะ บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันตอนร้านเลิกนะคะว่าสภาพเป็นไงไปแล้วนะ